ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องเสียงเสียงนกเสียงยังห้องสนั่นอยู่พี่น้อง นกอันมากินบางไม้พี่น้อง นกอย่างนอกบ้าน เสียงนกยังพี่น้อง อยู่ในใส่เนาะ บางไม้ลายพี่น้องมันสุกแห้งเตะแล้วก็หลอกเข้ามาอยู่ มีทุนยิ่งกินแล้วพี่น้องเนาะ หลอก เบิ่งลูกชายกินข้าวต่อพี่น้อง กินกับไข่มีแต่กินคำใหญ่ๆพี่น้อง กินข้าวทอดไข่พี่น้อง อืมกินคำใหญ่ๆโตๆกินลูกกินโอ้ เมื่อยเล่นแล้วกินข้าวใช้คำใหญ่ใช่ไหมพอเบิ่งดู อ๋อพี่น้อง อันนี้ปลา ปลาเค็มจี้เราให้พี่น้องเอ้ยปลามันบ่ ปลาสวายไปจัง อ๋อต้นใหญ่ดีรอพี่น้องจะป่าอย่างวะก็ต้นใหญ่แท้นี่แพ้แหมบ่หำนะ ป้าแม่นบ่ ป้าให้ คือเจ้พี่น้องเอ้ย นี่เฮือนเพิ่นก็เนี่ยเพิ่นเอาให้ เพิ่นให้มาวานซื้อป๊าดคำพี่น้องเราหิวข้าวกินเองพี่น้องไข่ทอดไข่ ไข่เฮาก็บ่ได้อัน ซื้อดอกพี่น้องมันไข่เพิ่นแล้วมัน ไก่มันลายแล้วมันไข่อยู่แทน มันไข่ทุกที่พี่น้องแล้วเพิ่นให้กินโลดเพิ่นว่าเก็บเอาโลด โอ้ลูกชายข่อยโอ้ย กินโลดกินแซ่บบ่ ให้แพงแซ่บบ่อ่าเด้อตึงห้อยๆ โอ้ นอนนอนนอน อ่าโธ่ เพิ่นแซ่บโอ้โหโอ้ โอ้โห อ่ะกินกินกินหมดกินหมดก่อน กินหมดก่อนข้าวลูกละ เออกินกินกิน
กินลูกลากินดีๆลูก
บ่กินข้าวหมดมื้อพี่น้องเอ้ย บ่กินข้าวหมดมื้อเอ้ย มันนี่นะมีแต่เล่น
เที่ยงกิน
ก็เลยเที่ยงกินแม่ทอดไข่ให้ เอาเฮ็ดคำใหญ่ดู เป็นยังวันเนี่ยท้อง เป็นยังเถอะคือเลย
วันนี้ยัง
อันนี้ตำแตงพี่น้อง ตำแตงไม่เศร้าตุนตำแตงให้กินกับทอด
แตงกระปอกครึ่งหนึงบ่เปลือกครึ่งหนึงพี่น้อง
มันมาแตงขึ้นใหญ่เถอะเนาะ
ครับเจ๊เพิ่นเอามาให้
อ๋อตัวจีเราให้ได้พี่น้องแตงกะ
นี่แต่แนวเพิ่นเอาให้เบิดทั้งป่าทั้งหยังมื้อนี้ก็เอาปิ้งไก่ให้นึง
ปิ้งไก่ละ
ยายเอาให้
ให้ตอนไหนไป
ให้บ้านเขามาตักนมเด้
อ๋อ
มาตักนมหนูหน่อย ที่นั่นเรามา พ่อหรอกตำละอันนี้เป็นว่าปลาทิพย์
เด้อเด้อเด้อพี่น้องอ่ะพี่น้องพี่น้องเฮ็ดได้พี่น้องสบายดีลูกเห็นมากๆแล้ว สบายดีเออเยี่ยม เยี่ยมลูกชาย อ๋อพี่น้องแนวกินลูกชายข่อย ซ้ำนี่แล้วเนาะพี่น้อง
ให้ก็บ่เปิดประหยัดลีแล้วเนาะแต่กันเนาะ
มันเปิดยากมันบ่มีอันแนวนั่น น่าซื้ออยู่ แฟนอันนั้นน่าซื้อยืนบ่มีปลั๊กตัวผูมันพี่น้อง เสียบแซนนั่นเลยใส่ไฟเลย
เสียบลูกปะ
หูปากมันเลยสิช็อตตายอยู่หรอก
หาไฟเสียบ
มันสิช็อตดอกมันสิ มันแมบแมบแมบย้ำใส่ยันหลอดไฟขาดพี่น้อง เห็นไหมลูกละ จะค่ำเลยแต่ว่าค่ำใหญ่ได้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดูอ๋อตัว แล้วญาติเส้นตาสวดออกมา อีนแล้วบ่จักอันนี้ กินข้าวแรกจังอาบน้ำลูกเนาะ
รออาบน้ำ
อ๋อเฮ็ดดูเอาใส่เอาใส่อิหยังว่าเฮ้ย อ๋อพี่น้องคำตาสวดเลยดิคำจนซ้ำของพ่อแล้วก็กินได้ก็ได้เฮ้ยลูกชายจ้ะนะ
คนเก่ง
แล้วหิวข้าวอันนี้รอ แล้วสลือ
มือได้แล้วก็กินเท่านั้นเลย
คนสลือนี่แหละ
มือได้แล้วก็กินข้าวใหญ่บอกแล้วสลืม
คนคนเรากินคำใหญ่เนาะแต่เราบ่หิวคำใหญ่คนมาคำใหญ่ๆแล้วว่ะคำใหญ่ๆโตๆ
เนี่ยเต็งให้เหยียบลงไป แม่ไม่ได้กินได้เนี่ยไป กินเลยเลย
ไป ไปกินอยู่
นั่งดีลูกนั่งดี
นั่งคืนอะไรนั่ง
กินลูกกิน ตำแตงไข่ทอดบนนี่
ไปกินกับเขา
ใช้ข้าว
นั่งดีลูกนะนั่งดีๆดิบ่แม่ดิ พี่น้องตำแตง
หูดังท่านบอกกินละยาเด้อ
ไข่ ไข่ทอดกับปลา ปลาส้มพี่น้อง
เบิดคำสิเว้า
เราอิ่มละกินจัง
อิ่มซื่อๆติผู้
ทิมใช่ไหม
ทีมใช่แม่พ่อ คนยังพยุดคักพยุดแน่แท้นี่ฮะ
คนบ่ฮู้
คนบ่ฮู้คนอันเนี้ย
กิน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  เอาไปกินแม่ผักเอาไปกินบ่
ลืม
คนหนัก
ผักสะเดาน่ะ
เป็นคนหนัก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 
งั้นมาว่ามัวหายเลยครับอ้าวค่ะ
หนักเออแขนหนัก
นับไปพี่ลูกขานั่งดีลูกหลานนั่งดี
บ่มีค่าตั้งกล้องนะครับประมาณเลยพี่น้องเห็นแต่หัว บ่เห็นอีหยังเห็นแต่แนวกินก็พอพี่น้อง มันเฮ็ดยากถ่ายยากพี่น้องเอ้ย
ยังแผลเลย
แซ่บสุดยอดเลย ฝึกลูกชาย
รู้ไหมแซ่บแบบหิวเขา
กินข้าวเวลาสองเวลาพี่น้อง
เอาไปนำ
ตอนเช้าก็ตอนเที่ยงเนาะบัดเฮาบ่อยากเด้บัดนี้
ตอนเช้ากินสิบเอ็ดโมงสิบโมง
บัดนี้ตอน
เออเออมันขัดตา
แลงบัด มันก็เลยบ่หิวบ่อยากตอนแลตอนเที่ยง ปกติก็กินก็ได้อยู่ดอก
เอาไว้แม่กินนั่น
เอ๊ะหนู
กินโลลากินไว้กินไว้ พอหิวข้าวเลย
อย่าเล่นนั่นมาให้แม่กินนะลูก กินข้าวไป ฮะ กินจะตำแตงอิ่มละ
บอกเอจง
แซ่บบ่
แค่
บอกแม่หน่อยช่วงนี้จง
ผมมีเงินซื้อดอกช่วงนะ
กินช่วงก็เก่งๆ
กินเบิดมือ
เนาะ ลูกชายในมื้อละแพ็คสองแพ็ค
แม่แม่รถแม่
โพด
โทรศัพท์ค่ะ แม่กินข้าวแล้วจังเบิ่งน้องกัน นั่งพระ
โอ้อารมณ์ดีเลยเนาะ ลูกชาย
โหแล้ว บริเงินหลางเงินล้างยังของม้วนล้างเดียว มันย่าแม่เห็นงานเลยสอหาย เอ้ยลูกหล่ะแม่ บ่แตกก็ได้เหรอ มันต่ำยังลูกห้ามต่ำยัง
แม่เนี่ยแม่
ตำลูกชาย ลูกชายตำแม่บัด
ต่ำปวดหน้าปากมันต่ำปวดหน้าได้ไหมบ้างครับปากลูก
โอ้ตำคนเนาะ
เร็วทำ
บ่เจ็บดอกบ่เจ็บดอก
เรื่องเก่ง
แม่ด้วย
อยากเบิ่งรถละบัดนี้ เอาให้รถ
นอนจังบน
แล้วมันก็มีบ่
เฮ้ย
ต้องหำบ่มีของพ่อบ่มีสัญญาณบ่มีเน็ต
เฮ้ย
บ่มี